ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
อ้าวขออนุญาต
เชิ ญค่
อ้าว
นะคะน้อง
ะเชิญ
ขอ
ออม
เลยค่ะ
อนุญาตค่ะเชิญค่ะพี่โอ
ไปครับคุณโอฮะเชิญครับ
เชิญห้องรับแขกดีไหมคะ
เชิญค่ะ
นี่
จ้ะ
นะครับผมโอ้โหสวยงาม
หุยโซฟาไม่กล้านั่งเลยแม
ใช่
่
อ่ะเดี๋ยวมานั่งเมาส์กับน้องออมหน่อย
ได
ได้
ตามสบายเลยนะค
้
ห้องนี้ใครเป็นคนแต่งน้องออมหรือว่าเขาแต่งมาอยู่แล้วหรือว่าเราเป็นคนเลือกหมดทุกอย่าง
ะ ไม่ค่ะตอนแรกที่ซื้อมาเป็นบ้านเปล่า
อ๋อฮะ
อืม
เป็นบ้านเปล่าหมดเลย แล้วก็เราก็มาออกแบบกับ interior ว่าเออเราชอบสไตล์ไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็กัน partition ส่วนต่างๆ แล้วก็อันเนี้ยเริ่มทำกันกับ interior เลย
อ่
อืม
อ่าฮะ
าชอบทุก
ค่ะ
ซึ่ง
อย่างเลือกเอง
เลือกเอง
เป็นคนลงทุนกับการนั่งการนอนที่สบายดังนั้นก็เลยลงทุนกับโซฟา
ถูก อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
พูดสิโซฟาเฟนดี้ตัวนี้
สนนเท่าไหร่
สนนราคาเท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณแปด
แปดแสน
แสนอะไรอย่างนี้ไหมคะใช่ประมาณ
แปดแสน
อ๋อ
ประมาณนี้
แม่
นะฮะไม่ธรรมดานะฮะ
เลิศอะ
<laughs> ครับผม
โชคดีนะฉันไม่ได้นั่งกางเกงที่มีหมุดมีอะไรจะข่วนโซฟาเขาได้อะ
เธอ
ใช
ใช่
แม่ระวังเพชรเธอ
่
ยีนอีไม่ใช่ยีนใหม่ๆนี่ห้ามมานั่งนะ
นี่ถ้ารู้ราคาก่อนถ้ารู้ราคาก่อนจะถุงดำรองเลยนะฮะ
ไม่ใช่คุณยีนใหม่ๆอย่ามานั่งกับโซฟาเขานะ
ใช
อ่า
ระวังนะอ่อม
ฮะ
หรอคะ
ห้ามใช่สีมัน
อืม
ใช่สีมัน
ตก
หรอไม่หนูไม่รู้
ติดไง
ใช่
เลยปกติก็
จริง
อ๋อ
ไม่ได้
ระวังนะ
นั่งปกติ
เลย
แต่ถ้ามีคนทำความสะอาดโซฟาเป็นประจำอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
เลยค่ะ
คุณออมเนี่ยแน่นอนเลยไปต้องไปโด่งดังในจีน
เมืองจีนตอนออมนี่คือรุ่นแรกเลยนะที่ไป
อืม
อ่าฮะ
ดังที่จีนอันนี้พูดจริงแม่จีนคือสุดยอด
แรก
อ่าฮะ
เขาทุ่มอะไรบ้าง
เอออยากรู้เรื่องทุ่มเนี่ย
ทุ่มเหรอคะก็คือก็ก็มีบ้างมีทองโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยอะ
เออ
basic เลย
เป็นอ๋อ
อ่ะโทษนะคะอันนั้นไม่เรียกบ้างค่ะทองโทรศัพท์อันนั้นคือ
หรือ
บ้าแกเดี๋ยวนี้เขาซื้อดวงดาวกันนะ
อ๋อใช่
โอ้จริงนะจริงนะ
ใช่เราก็ไม่รู้
ซื้อดาวเป็น
ถูก
ว่ายุคนี้เขาไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อ เออ
อ่าอ๋อ
บางทีเขาก็มาหาที่กองแล้วแบบเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะซื้ออะไรให้บางทีก็แบบเอาเงินใส่ซองมาให้แบบสอง
อืม
เท่าไหร่
แสนอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
เราก็แบบตกใจแบบเขาไม่รู้จะซื้ออะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ฉันอยากไม่รู้จะซื้ออะไรให้บ้างจังเลยอะ
เอารถเนาะ
ใช่
ยุคคุณก็ต้องขอผัวอย่างเดียวแล้วค่ะคุณโสค่ะ
ไม่มีแล้วอะ
แต่ก็ก็จะเป็นแบบเหมือนแฟนคลับที่เขาเป็นแบบเหมือนรุ่นแบบผู้ใหญ่เหมือนเป็นเป็นคุณแม่เป็นอะไรที่เขาเหมือนอยากให้ลูกให้หลานอย่างเงี้
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
เอ็นดู
ย
อ๋ออ๋อ
ไง
อารมณ์อย่างนั้นค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงเราแบบลูกแบบหล
อ๋อ
ใช
นี่ไง
าน
่
ไมค์ก็ไปด้วยใช่ไหมมีโปรเจกต์กับไมค์
ใหม่ก็ไป
แต่พอพูดถึงไมค์ใช่ปะ
ใช่
อุ้ยทำไมต้อง
อ่าฮะโอ้เธอกระซิบกระซาบอีกแล้ว
เออดู
ไม่ใช่ก็เราเป็นคนบันเทิงเราก็รู้เรื่องนี้มาบ้างไง
อะไรล่
อะไรอ่ะ
อะไรอะแม่
ะ
เรื่องที่มันมีข่าว
อุ้ย
โอ้โห
อะไร
อะไรอะ
ตายแล้ว
ก็คือเรื่องที่มัน
ปลอมปลอมเออนั่นเลย
น่าตบนะ
พี่บอกพูดเถอะ
เรื่องมีข่าว
ปลอม
เขากิ๊กกันเหรอ
ว่า
อะไรอ่ะ
โนกิ๊กทะเลาะกัน
อ้าวทะเลาะ
อ่ะทะเลาะทะเลาะใคร
ทะเลาะกันถึงขั้นต้องยกกล่องไม่ถ่ายมีไหมออมไม่ถ่ายมีออมไม่ไม่ถ่าย
กัน
จริงเหรอน้องออมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่จะรู้ถูกใช่ไหม
ถูกต้อง
เกิดอะไรขึ้นเล่าสิ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เห็นไหมแม่
ไปต่างถิ่นด้วยแล้วทำ
จริง
เล่นใหญ่มากเลยอ่ะ
ทำงาน แล้วยกกองแล้ว
ทำไมทำไมเออมันเกิด
เอาจริงเหรอ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
อะไรขึ้น อยากรู้
โอ้ยพูดแล้วหนู ก็สงสารเรียกนะหนู
ไม่มันเกิดอะไรขึ้น
เคยมีในกองพี่หนูจำได้ครั้งหนึ่ง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ตอนนั้นถ่ายฟูเฮามันจะมีมันจะมีฉากนึงที่บอกว่าเออ เอางี้สิงั้นคุณก็ดึงเขามาจูบเลยเหมือนยุให้พระเอกเนี่ย
อ่า
ไปดึงอีกคนนึงมาจูบ
เออ
อ่า
เออ
แล้วนางก็ตอนซ้อมก็แบบล้อดึงมาจูบแล้วก็ทำท่าแบบจุ๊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 อย่างเงี้ย
อ่ะเล่นอยู่นั่น
เออ
เล่นไม่ได้
เล่
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ไม่ได้
น
อารมณ์ดีอ่ะ
ไม่ได้ต่อบทต่อแล้วหนูก็เป็นอารมณ์แบบ
กูง่วงกู
ง่วงอ่ะ
นี่จะกลับ
ง่วง
หนูก็แบบ
บ้าน
คุยอยากกลับบ้าน
เออไม่เลิกเล่นสักทีได้ป่ะเออทุกคนรออยู่
อ่า
เออ
หนูก็คงโหดด้วยแหละหนูก็คงแบบหน้า
เออ
หมายถึงก็ง่วงแหละ
ตึง
มันเป็นช่วงระยะเวลา
ง่วงอืม
ใช่
ช่วงนั้นพอดีไง
แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่านั้นก็ไปทัชใจนางก็จะแบบว่าอ่าอย่างนั้นจริงจังขึ้นมาเลย
ไปทัดใจนาง อืมนางก็บอกว่าไม่เคยมีใครมาพูดแบบนี้กับไม่
อ่าฮะ
เออ
อ๋อนางเก่าเหรอนางเก่าเหรอ
ไม่
นางเก่า
กล่าวต่อหน้าเลยเหรอ
นางคงเสียหน้าไง
ความ
เออใช่
นางคงเสียหน้า
กบอยู่นี่
แล้วทำไง
มาดิมาถ่ายละครกัน
นี่
นี่
นะ
เสียงได้นะเสียงเหมือนนางเนอะ
ไม่แต่เอาจริงป่ะ
อ่าฮะ
พอฟังตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
มันก็ไม่มี
ใช่
แต่วันหน้างานวันนั้นฉันก็เข้าใจด้วยอารมณ์ด้วย
อะไร
ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วแล้วสุดท้ายยังไง
คือถ่ายซีนสุดท้ายแล้วแต่ว่าความตึงอ่ะ
อ๋อ
มันคือหลังจากนั้นทั้งเรื่องเลย
เข้าใจ
อ๋
เข้าใ
โอ้ยนาง
อ
จ
นางเก็บทั้งเรื่องเลย
เก็บเก็บมา
ทั้งเรื่องเลยที่เข้าหน้ากันไม่ติด
วันรุ่งขึ้นทำงานใหม่
อย่างนี้พี่ออมจะแต่งแต่งหน้าโซนนี้โซนขวาของบ้าน
อ่า อืม
กองไม้เนี่ยต้องไปแต่งหน้าตรงนู้น
ขอแยกเลย
โอ้ย
คือด้วยความที่ความตึงมันทำให้ต้องแยกอยู่แล้ว
พอน อ่
เออ
แล้วออมเนี่ยก็ต้องต่อบทกับ
า
อือฮึ
ผู้กำกับไม้ก็ต่อบทกับผู้ช่วย
อืม
อืม
พอเจอปุ๊บก็คือเล่นด้วยกันเลย
อืม
อ๋อ
อุ้ยตาย
ไม่ได้มาต่อบทกันเองด้วย
ไม่ไม่
วิถีซุปตา
อ่าฮะ
เอาแต่ก็ professional นะ
โอ้ professional นะ
อ่าใช่ไง
professional นะแม
โอ้ยแต่พี่อยาก
เออ
่
รู้เรื่องถ้ามันมีเออมันมีตอนที่แบบไม่ไม่ถ่ายยกกองอย่างเงี้ย
โหนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ก็คืออย่างวันนั้นนะคะก็คือ
เอา เออ
ออมเฉลยมาลูก
ไม่ถือเป็นเรื่องตลกนะเพื่อนนะตอนนี้มันก็ไม่ได้มี
อ่า
เออเออเออไม่มีอะไร
อะไรอ่ะเราก็เล่าขำๆ
เป็นประสบการณ์ในการ
อ่าอ่า
เออ
ทำงาน
มันผ่านมานานแล้ว
ก็อย่างวันนั้นนะมีซีนที่แล้วนักข่าวก็ดันจะมาอีกวันหนึ่ง
เออ
อ่
พี่
อ่า
เออเออ
เป็นวันที่เหมือนนึกนึก
า
feel นักข่าวเข้ากองออกปะ
อ่า
อืมอืม
เออนักข่าวแบบเยอะมากประมาณแบบ
อ่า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 ก็กำลังฮอตฮอตฮอตอืม
ยี่สิบสามสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ต้องเล่นโชว์เขาฉากหนึ่งเพื่อให้เขาเก็บภาพบันทึกก็
อ่
อ่า
เป็นซีนที่แบบทะเลาะกันแล้วก็วิ่งไล่กันรอบโต๊ะอาหาร
า
อ่
อืม
อ่าฮะ
า
พอวิ่งรอบแล้วหนูก็เก้าอี้ปา คือแบบปาแบบเจ็บอ่ะเจ็บขาเจ็บแล้วมันก็แบบ
นอกนอกบทด้วย
อ้าว
นอกบท
แล้วไปมาทำไมอะลูก
ออม
อ้าว
ออม เริ่มเลยเราอ่ะ
หนูไม่ใช่คนดีหนูบอกเลยหนูไม่ใช่คนดีพี่หนู
เราอ่ะ
มัน
มีจุดที่หนูไม่ใช่คนดี
เอาเก้าอี้ปาขาเขา
นี่ปาใส่เขา
เออ
โอ้ตาย
กูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว
ใช่
เออ
เออแบบมันก็ตามบทอะไรไป
เออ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 อ่า
โอ้ตามน้ำไปตามน้ำ
นางก็แบบเงยหน้าขึ้นมาตาแบบ
เขาเจ็บนางเจ็บ
ตาแดงแล้วปึ้ง
โกรธอ่ะ
เออ
เออ
เอาแล้วแปลงร่าง
ปาใส่หนูบ้างเลยหนูก็หลบฟุบฟุบฟุบด้วยความเร็วหนูก็หลบฟุบฟับฟุบ
โอ้โห
เออ
ฟับ
อืมอ๋อ
อะไรไงต่อแล้วไงต่อ
ตอนถ่ายรูปคู่กันน่ะพี่เขาการถ่ายรูปคู่อ่ะพี่เชาไหม
มันต้องรัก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 
อ่ะ นักข่าวมา
พระนางมันก็เออถ่ายรูป
เอาพระไอ้พระสีพระกอดสีกอดกอด
ไอ้อะไรอย่างเงี้ยอะไร อย่างงี้ใช่ไหมแล้ว
อ่าฮะ
เออ
วันนั้นเป็นไง
ยืนห่างกันนี้
อ้าวแล้วเขาบอกเข้าไปอีกสินักข่าวบอกเอาเข้าไปอีกสิลูกเข้าไปอีกสิออม
ออมก็ไม่เข้า
อยู่แค่นี้ออกมาอยู่แค่นี้
ไม่ไม่กอดอี
ไหมอยู่แค่นี้
ก็
กสิ
พาหน้า
ผม
ทุกคนไม่มี
ใกล้ชิด
ไม่เข้า
ใครกับ
หน่อยมันต้องมาใกล้ใกล้น้องออมหน่อย
พี่ถ่ายถ่ายเลยผมไม่เข้าพี่ถ่ายถ่ายเลย
แต่ไม่พูดอะไรนะแต่คือ
ไม่
อยู่
ไม่
เข้า
แค่นี้
เข้าอยู่แค่นี้ก็คือ
ซึ่งนักข่าวรู้อยู่แล้วว่า
คือเชิงก็ต่างคนต่างเชิง
ไม่ใช่ตอนแรกนักข่าวไม่รู้อะไรหรอกพอสักพักโอ้ยนี่เขียนยับเล่ย
ใช
ไม่แต่เขาเอ็นดูคือเขาก็รู้จักพวกหนูมาตั้งแต่เด็กทั้ง
อ่าอ่า
อ๋อ
สองคนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบจะมาเขียนว่าอะไรอะไรเงี้ย
ไม่นะแต่พอนึกอะนึกวันนี้มันดูน่ารักดีนะมันดูมี
อ่าฮะ
ใช่มันมันเหมือนอีกเรื่องนึง
สีสันเอ
ถูก
ไม่แต่ทีมงานไงพอเรานึกถึงว่าเราเป็นทีมงานแล้วมึงสองคนนี้ตีกัน
อ
ตี
แล้ว
สวย
กัน
ชีวิตจะยังไง
แล้ว
ก็หลังจากนั้นน่ะต้องถ่ายต่อก็คือแรปเลย
อืม
อ่า
ฮะ
แรปเลยแรปไม่ถ่ายต่อแล้วค่ะ
จริงเหรอ
คืออารมณ์มันมาคุไง
เออมาแล้วไง
อ๋อ
เอออารมณ์มันมาคุแล้วไงแต่พอแบบพอละครแบบออนแล้วแบบดัง
ที่อยู่แล้วอะ
ได้เห็นผลงาน
อ่า
มันดังมากเรื่องนี้ดัง
อืม
อ่าต้องไปเจอกันอีก
มากมัน ต้องกลับมาเจอกันแล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ต่อด้วยกันอีกก็เลยมาคุยเปิดใจกัน
เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์
เนี่ยโอ้ ย
เลิศ
นะต้องกลับไปดูนะเรื่องนี้เนาะ
นะ ใช่ต้องกลับไปดู
แล้วเราก็เอาเรื่องนี้มาคุยกันด้วยนะ
อ่าฮะ
เออ
เออเอามาคุยกันว่าแบบตลกดีว่ะอะไรเงี้ย
เออไม่คือตอนนี้มันตลกแล้ว
เข้าใ
ถูก
แหละ
จ
ต้อง
นะครับอ่ะพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราจะ
นะครับ
อ่ะ
ไปบุกห้องนอนน้องออมด้วย
อุ้ยอยากเห็นมาก
แต่ก่อนจะไปมีของอะไรมาให้น้องออมจ้ะพี่ชาว
ไหนนะครับผมนี่ฮะชุดเครื่องจานโตโต้ครับให้กับน้องออม
อ้าวเล ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่
ด้วย นี่
เป็น signature ของ
ะมา
เอา
ค่ะ
รายการพี่เลยนะ
มาให้น้องออมไว้ใช้นะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมนะทำงานเหนื่อยๆอยากพักผ่อนก็นี่เลยครับชุดนี้ที่ห้องเลยนะครับรับรองหลับสบายตลอดคืนแน่นอนนะ
ได้ ค่ะ
ใช
นะครั่บผม
ที่หนูต้องยืนเนี่ยเพราะว่าถ้าหนูนั่งอ่ะโตโต้บังหนูหมดเลย
เพราะโตโต้ใหญ่โต
โตโต้
หนูยืน
มาก
บัง
ดีแล้วหนูยืนดีแล้ว
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ดีแล้ว
โตโต้บังหนูโอเคงั้นเราเอาเอาเอาขึ้นไปข้างบนไหม
เอาขึ้นไปเปลี่ยนเลยไหม
ไปค่
อ่ามาเดี๋ยวพี่ถือ
อ่าโอเค
ะ
ให้พี่ถือให้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรวางไว้นี่ก่อนได้เลยโอเคปะ
ได้ค่ะ
หนูพี่ชอบ
ทำไหมศัลยกรรมทำไหม
เออ
ฮะ
ทำไมของเยอะขนาดเนี้ยออมไปร้านขายแบรนด์เนมปะเนี่ยออม
เชื่อ แล้วมันก็มันก็โทษนะคะโทษนะคะ
ก็ต้อง
สวัสดีค่ะ
หลังคาเมทัลชีตบลูสโคปแซกซ์
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ